คุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาไทยจริงหรือเปล่านะคะวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะคะหลังจากที่เป็นกระแสมาอยู่สักพักนะคะสำหรับการเดินทางกลับประเทศไทยนะคะของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 26 กรกฎาคมนะซึ่งตรงกับวันเกิดอายุครบ 74 ปีของคุณทักษิณนะคะแล้วก็คุณแพทองธารชินวัตรนะคะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยโพสต์ภาพคู่นะคะกับคุณพ่อเนาะ ก็คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วระบุว่า 26 กรกฎาคมของทุกปีนะคะเป็นวันสำคัญของลูกเสมอแต่ปีนี้เนี่ยลูกยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองนะคะในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์พ่อเนี่ยจะกลับมาแล้วในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะคะที่สนามบินดอนเมือง 17 วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อลูกพลาดไปแค่ 2 ครั้งนะคะถ้ารวม ครั้งปีนี้ก็คือครั้งที่ 3 เพราะต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทยใจของลูกเนี่ยและทุกคนในครอบครัวยังหนักอึ้งทั้งดีใจทั้งเป็นห่วงแต่ก็เคารพในการตัดสินใจของพ่อเสมอขอให้บุญรักลูกขอให้บุญรักษานะคะให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัยได้มาส่งหลานๆไปโรงเรียนบ่อยๆ เหมือนกับที่พ่อตั้งใจไว้นะแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยใจดีกับพ่อของลูกเหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอรักพ่อที่สุดในโลกนะคะสำหรับพี่น้องที่มาอ่านถึงตรงนี้นะคะคุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกพูดว่ามีผลงานมากที่สุดและประสบชะตากรรมถูกกระทำแสนสาหัสนะคะ การตัดสินใจกลับบ้านครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2565 แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์และในฐานะคนไทยคนหนึ่งแต่ก็คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจและความกังวล ห่วงใยของทุกคนนะคะพร้อมกับแฮชแท็กนะคะ74 years young นะคะ Tony Woodsome นั่นเองนะคะทางนี้เนี่ยการประกาศกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยมาพร้อมกับการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้กลายเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทำให้หลายฝ่ายนะคะคาดการณ์ว่า คุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางกลับมาเพื่อดูแลการจัดตั้งรัฐบาลด้วยตัวเองหรือไม่นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยยังมีการพูดถึงดีลฮ่องกงที่ลือกันว่าแกนนำพรรคการเมืองหลายพรรคเนี่ยได้เดินทางเข้าพบคุณทักษิณนะคะเพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลโดยมีการคาดการณ์ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจผลัก พรรคก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้านหลังจากที่การประชุมพรรคร่วม8พรรคถูกเลื่อนออกไปอย่างกระทันหันนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นยังไงคะแต่ว่าข่าวนี้ค่อนข้างจะฮือฮาเนาะเพราะว่า คุณทักษิณท่านก็ไปหลายปีแล้วนะคะแล้วก็เมื่อการเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ วันที่10สิงหาคมเรามาดูกันว่าจะมาจริงไหมจะมีอะไรหรือเปล่า ก็หลังจากที่เราพูดนี้จนถึงวันที่10สิงหาคมนั่นเองค่ะ